ฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ OceanX แล้วก็เป็นรุ่นในตระกูล GMT นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นจริงๆแล้วเคยรีวิวก่อนหน้านี้ แต่ว่าจะเป็นตัวเรือน steel ล้วนนะครับสำหรับรุ่นนี้มีความแตกต่างกับรุ่นอื่นๆก่อนหน้าที่เคยรีวิวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเรือนที่เรียกว่า Two Tone หรือว่าภาษาไทยที่นิยมเรียกกันก็คือตัว 2 กษัตริย์นะครับผมเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเรือนมันจะมีสีที่เป็นสี Rose Gold PVD แซมมาด้วยนะครับมาที่รหัสรุ่นก่อนนะครับ รหัสรุ่นนี้นะครับ OceanX SMS GMT 552 นะครับผมก็อยู่ในตระกูลอย่างที่บอกครับ GMT นะครับไซส์42 มิลความกว้างตรงนี้ 42 มิลข้อมือสัก 6 นิ้วขึ้นไปใส่ได้นะครับ ถ้าเอาสวยๆแล้วก็ 6.3 6.4 นิ้วขึ้นไปนะครับ ผมลองทาบให้ดู ข้อมือผมเนี่ยประมาณสัก 6.7 นิ้วนะครับ ผมใส่ก็จะได้สวยๆครับไซส์42 มิลนะครับ ตัวเรือนไซส์ 42 มิลก็แล้วก็จะมีส่วนของการกันน้ำได้ 500 เมตรนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะทนทานเลย เป็นสเปคที่หลายๆคนคุ้นชินกับทาง OceanX อยู่แล้วนะครับ เรามาดูที่ตัวเรือนกันต่อนะครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นตัวเรือนแบบ Two Tone นะครับ ส่วนที่เป็นสี Rose Gold PVD นะครับ จะอยู่ที่ตรงขอบ bezel ตรงนี้นะครับ จะเป็นสี rose gold ทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนของเม็ดมะยมนะครับ ที่จะมีโลโก้แบรนด์แล้วก็เป็นสี rose gold รวมถึงสายครับข้อกลางถ้ารุ่นปกติเนี่ยมันจะเป็นสายข้อกลางที่เป็นขัดเงา แต่ละรุ่นนี้เขาก็ทำมาเป็นสี rose gold แล้วก็ขัดเงาไว้ด้วยนะครับผมใส่แล้วก็จะยังวิบวับเหมือนเดิม แล้วก็เป็นสี rose gold ด้วยนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับสีอย่างที่บอกครับหลายๆ คนกลัวที่ว่าใส่นาฬิกาแบบ two-tone อะไรแบบนี้แล้วมีสีทองนะเดี๋ยวจะกลัวว่าจะดูแก่ไปดูป๋าไปนะครับ ให้ดูสี rose gold นะสี rose gold เนี่ยมันจะแตกต่างกับสีที่เป็นทองเหลืองทั่วไปนะครับ สีมันจะออกแนวสีชมพูสีทองแดงนะครับผมสีมันจะออกดูเป็นสีที่แบบหรูหราแบบวัยรุ่นสปอร์ตนิดนึงนะครับผมจะไม่ได้เป็นสีที่แก่แบบสีทองเหลืองหรือว่าสีทองไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับมีขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกนะครับผมแล้วก็เป็นสีที่เขาเรียกกันว่า root beer นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นครึ่งดำแล้วก็ครึ่งล่างจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เป็น ขอบ bezel ที่เป็น GMT นะครับบอกเวลาแบบ 24 ชั่วโมงนะครับตัวพรายน้ำที่อยู่ข้างใน ขอบ bezel ที่เป็นเซรามิกนะครับผมก็จะเป็นโทนสีที่เป็นสีวินเทจเข้ากับตัวสี rose gold ด้วยนะครับผม มาดูโซนหน้าปัดกันบ้างนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกระจก sapphire เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ขยายวันที่ตรงเลข3นาฬิกาตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีส่วนของหน้าปัดที่เป็นสีดำแบบแลกเกอร์จะเป็นดำเงานะครับจะไม่มีลายขัดใดๆนะครับผมก็จะดูแสงได้ดีแล้วก็วิบวับนะครับเวลาเล่นกับแสง รวมถึงเซตเข็มนะเซตเข็มจะเป็นสี rose gold PVD เหมือนกับตัวเรือนเลยนะครับที่ทำเป็น two-tone เอาไว้นะครับเวลาใส่แล้วมันก็จะเข้ากันพอดีพรายน้ำแล้วก็กรอบของตัว marker ต่างๆนะครับก็จะเป็นสี rose gold PVD ด้วยเช่นกันนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เข็ม GMT เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับเซตเข็มนาทีกับเข็มชั่วโมงเลย สำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง Seiko นะครับผม Automatic NS34 GMT นะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่อง GMT จากทาง Seiko ตัวล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวผมลองเช็คให้ดูนะครับ นี่เวลาตั้งเวลาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เข็ม GMT ก็จะคล้อยตามจะหมุนรอบละ 24 ชั่วโมงครับ แล้วก็เวลาที่เราต้องการที่จะตั้งตัวเข็ม GMT นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็คืออยู่ที่ครึ่งจังหวะครับ ก็จะปรับค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกับเครื่อง ETA นะครับ ดึงออกมาครึ่งจังหวะเข็มวินาทีไม่หยุดเดินนะครับ เราหมุนขึ้นนี่ครับเข็ม GMT จะปรับเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อตอนนี้ 10 โมงแล้วก็ตั้งเป็นช่วง 10 โมงแบบนี้นะครับนี่หมุนลงครับวันที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนวันที่ได้เลยนะครับ ผมเป็นแบบ Quick Set ทั้งหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่อนข้างง่ายใช้งานง่ายนะครับ ใครไม่เคยใช้ก็จะใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับผมนี่ เป็นประโยชน์เป็นแบบขันเกลียวนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเรือนต่างๆนะครับ มีการเก็บงานเหมือนกับตัว GMT ตัวอื่นๆนะครับ ก็คือฝั่งด้านบนจะทำเป็น ขัดด้านนี่ครับ satin brush นะครับ ผมจะมีแค่ข้อกลางของสายที่จะทำเป็นขัดเงาไว้ผมเช็ดให้ดูนะครับ สวยงามนะครับผม ด้านข้างตัวเรือนนะครับ ก็จะเป็นขัดเงานะครับ Stainless Steel 36L นะครับ ฝาหลังมีความหนาฝาหลังจะเป็นฝาหลังทึบนะครับ ขันเกลียวด้วยเช่นกันครับ สายทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับคนที่กลัวคำถามที่มักเจอบ่อยๆครับสิว่าสี rose gold สีที่เราเห็นเนี่ยมันจะลอกหรือเปล่า โดยปกติแล้วลอกหมายถึงว่าลอกเป็นแผ่นๆเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นได้เลยนะครับ แล้วก็ PVD ระยะหลังๆ เทคโนโลยีมันค่อนข้างที่จะดีนะครับก็ค่อนข้างที่จะทนทานมากเป็นรอยได้ตามปกติครับผมแล้วก็อาการหนักๆเลยคือทำตกหล่นแบบเข้าเนื้อแรงๆจริงๆนะครับ มันถึงจะถลอกลงไปเป็นรอยแล้วก็เห็นถึงเนื้อในข้างมันของมันนะครับผมโดยปกติผมขายมาประมาณ 7-8 ปีแล้วเนี่ยสี rose gold ที่เราเห็นเนี่ยแทบยังไม่เคยเจอใครที่ต้องเคลมนะครับในเรื่องของว่าสีตกสีลอกต่างๆนานานะครับผมว่ามันมีความทนทานค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ อย่างพวก Panerai เนี่ยก็เป็นระยะเวลาแบบ 10 ปีเลยนะครับ ที่สีกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ ก็หลายหลายคนที่สนใจก็หายห่วงได้นะครับ ในเรื่องของตัว rose gold นะครับมีความทนทานอยู่แล้ว ฝั่งด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยกันรอยทั้งหมดเลยทั้งขอบ bezel ที่จะเป็นเซรามิกนะครับ แล้วก็กระจก sapphire ด้วยนะครับผม นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาจะเท่ากับตัวที่เป็น steel ล้วนเลยนะครับผมก็คือ 17,000 บาท ลดมาจาก 18,500 บาทนะครับผมสามารถที่จะผ่อนต่างๆนานาได้ แล้วก็สีมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สีโทน root beer เนี่ยตัว two-tone เนี่ยขายดีที่สุดแล้วนะครับผมนี่ ขายดีตัว steel ล้วนที่เป็นขอบ root beer อีกนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับ สวยงามครับผมเล่นกับแสงได้ค่อนข้างที่จะดีมาก ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ OceanX ตัวนี้นะครับผมก็ราคาอย่างที่บอกครับ 17,000 บาท แล้วก็ถ้าใน Shopee ก็สามารถที่จะผ่อนต่างๆนานาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ